สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาไปส่อนในแมงละงำมาค่ะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องแนวใดเฮาแมงละงำกับอีปูค่ะ นี่แมงดาตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะส่อนใดตัวหนึ่ง สิพาพี่น้องมาป่นกินค่ะป่นกินเช้าเนาะพี่น้องเมื่อคืนส่อนฮอดจะว่าค่ำเลยค่ะ มาพี่น้องมากินป่นนำกันค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็ขั่วก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง สิเอามาขั่ว ขั่วแล้วตำป่นค่ะ ป่นใส่แมงดาใส่บักพริกดิบแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมากินนำกัน แมงละงำมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเห็นไหม พี่น้องเห็นบ่ ป่นอีปูใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ แมงดานี่สิจี้เอาเนาะค่ะ เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินก็มากินนำกันนะคะ อาหารอีสานแซ่บๆ สำหรับเด้อพี่น้องเด้อ เราหากินยากอยู่ค่ะนี่ แมงดาหอมๆ พี่น้อง พี่น้อง ขั่วสุกแล้วค่ะ วันนี้มาป่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แมงละงำพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ค่ะ แมงละงำสิป่นใส่ปูนำค่ะพี่น้อง ใส่แมงดา แมงดาหอมๆ ตำใส่บักพริกดิบเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้อง มาจ้ำป่นนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ ใส่บักพริกลงไปก่อน ให้กินบ้านๆ พี่น้อง หาอะไรตามท้องไร่ท้องนา คันบ่ขี้คร้านพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา คันบ่เลือกกิน คันบ่ขี้คร้าน มีพออยู่พอกินอยู่ค่ะ พ่อแม่เพิ่นพากินแต่น้อยเนาะค่ะพี่น้อง แบบนี้ <laughs> มักอาหารแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง มันสำบายท้อง กินแล้วมันสำบายท้องดี ใส่แมงละงำลงไปเลยเนาะค่ะ ลงไปตำให้มันละเอียดพี่น้อง มันจะตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ว่าสิไปหาส่อนอีกอยู่ <laughs> อยากลูกพี่น้อง สิไปใส่ไก่ฆ่าแต่ลูก ต้องหาคนเอาได้ก่อนจั่งสิไปได้ <laughs> งามหลาย แกะปูใส่กันเนาะค่ะ น้องเคยกินบ่พี่น้อง มากินนำกัน มาจ้ำนำกันเด้อพี่น้อง แนวแซ่บบ้านเฮาเด้อค่ะนี่ กินแล้วสิติดใจ <laughs> วันก็หลาย ตัวนี้หอมพี่น้อง เราก็ตำให้มันละเอียดค่ะ ให้มันมุนนะคะ ตำป่นพี่น้อง ตำละเอียดแล้วค่ะก็ใส่น้ำต้มปลาแดกเลยค่ะพี่น้อง หยิบ ง่ายๆพี่น้องหอมหอมแมงดา ต้มปลาแดก โอ้ยหอมค่ะเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะ กินบ่เนาะพี่น้องมาเด้อพี่น้องมาจ้ำป่น จ้ำป่นนำกันค่ะแซ่บๆหอมแมงดาคักเลยค่ะ กินง่ายๆนะพี่น้องอีสานบ้านนาเฮา มาพี่น้องวันนี้มากินข้าวเช้านำกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกัน
มามามา
ป่นแมงละงำใส่แมงดาพี่น้องแซ่บแซ่บ
สวัสดีค่ะมากินข้าวนำกันเด้อ
ป่นปู ปูอีกระปู เอา เอา
ปูกัดปูกัด
ว่ากันหรอก สวัสดีครับไปหลงสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน เอา ไม่กัน แม่ป้อนนี่เห็นบ่เนี่ย ไม่กินกับเขาของเชี่ย ไม่จำกินกับเขาเอา เอาอ้ำนี่เอาเอาอันนี้อ้ำแม่ป้อนเอา เอา ให้สวัสดีครับแม่บอกสวัสดีครับพี่ที่ไหน บ่สนใจเลย
เออ
กินข้าวนำกัน
สวัสดีครับ
คนแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อค่ะ ปวดเข่า ข้างในก็ปวด
กินอย่างว่าแขวบุญ
คือกันล่ะ
ต้มขอน้ำก็ใส่ตู้เย็นว่าแกนจะโค
ไม่ได้กินตัวหรอกพี่น้องไม่ละง่ำตัวยังไงสิ ข้าวผักต้องกินมันบ่ายห้อง ลวกผักแซ่บผัก
กินไข่
แซ่บคัก
อันนี้ก็มกเขียดตะหน้าค่ะพี่น้อง มกเขียดตะหน้าตามหมู่บ้านเรื่องมันแรง แล้วแบบ นี่น่าจะแซ่บพี่น้องแล้วกินบ้านๆ รู้สึกว่าปวดแขว
เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยว จ้า
ปวดอยู่ข้างใน ไม่ปวด
จ้า อืม
แอบบ่ลูกจำนี้น้ำกระดองปู แอบบ่ แอบบ่ คนใจจำกระดองปูพี่น้อง จำกินน้ำ
เก็บไปบักทั่ว
บ่ทันได้เก็บเดี๋ยวสิเก็บเยอะ เป็นยังไงจักบาท
เวลาฉุกเฉินบ่มีใส่
ก็ถั่ว20โอเคค่ะ ลูกค้ามาซื้อพี่น้องซื้อแบบถั่วยี่
ฮะเอ้าอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ ไม่ขอบอกกัน
ของอีกเนี่ยเอาไปเบิ่งเลย
ป่ามาสั่งกันบักทั่ว
อย่าลืมอย่าลืมอันนมนะ เปิดกล่องแล้วนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ โอ้ยปวดแขวพี่น้องเอ้ย
ก็บอกพักกระดอยเพิ่นเห็นไง
เมื่อ
เป็นไงถูกไม่พูดถึง
กินไหม
นั่งกินเองสละลูกเก่งเถอะวะ กินนมบ่กินนมน้ำพุ่มใจบ่
กินน้ำผมใจบ่
เปิดนั่นไม่ต้องหุ่นนะทั้งกล่องนะ กินนมบ่
กินน้ำบ่
กินดีๆแล้วกินดีๆไม่กินเนี่ย
ต้มมัน
ต้มยังแม่
ก็ปู
ปัว
สวัสดีครับพี่น้อง กินหนังครับพี่น้อง
น้ำเฮ็ดน้ำนี่บัดนี้
น้ำยังแม่ น้ำยัง
ใจอย่าดื้อ
โอ้ยเนาะอ๋อ
เขาไปหามาเมื่อวาน
<laughs>
เอาอีกหอมหน่อยเถอะ
นั่งตรงนี้แหละลูก นั่งตรงนี้แหละ
น้ำมัน
เออ นั่งตรงนั้นแหละอย่าดื้อ
นั่งดีๆ มันสมุนเขามา
อืมอืม
มีหาสอนอีกอยู่พี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บบักทั่วให้ป่ากันค่ะ
ครับ